ในหมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นcanine dysfunction behavior ก็คือมีพฤติกรรมที่มีปัญหาในการ เรียนรู้ การเข้าฝูง หรือการอยู่กับเจ้าของ
อืม ถ้าภาษาง่ายๆมันก็ดูแบบมึนๆอึนๆอย่างนี้ไหมครับอ๋อแล้วลักษณะอาการรุนแรงไหมครับมีรักษาได้หรือเปล่าอาการแบบนี้
ใช่ครับก็เจอได้ ลักษณะอาการเนี่ยก็อาจจะเจอบางตัวที่ไม่ชอบเข้าฝูง
ครับ
หรือบางตัวที่ก้าวร้าวผิดปกติไม่รับฟังคำสั่งหรือไม่งั้นลองทุบอาหารเม็ดให้มันเล็กลงแล้วลองให้เขากินเพราะว่ามันยังแข็งเหมือนเดิมแค่มันย่อยเล็กลง
มันก็จะได้ไปช่วยย่อยข้างในได้ง่ายขึ้น
ใช่ก็จะได้ง่ายขึ้นแล้วก็
อ่า
ลดอันตรายในเรื่องของการสำลักแล้วก็ติดคอได้ สวัสดีครับผมนายสัตวแพทย์สมมโนรมศรีหิรัญหรือหมอเนนะครับสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์ไออุ่นโรงพยาบาลสัตว์รังสิตคลอง7แล้วก็โรงพยาบาลสัตว์รังสิตคลอง2ครับ
หมอครับวันนี้มาถึงเรื่องราวของออทิสติกในน้องหมาเนี่ยต่างจากคนหรือเปล่า
ครับ ครับ
ออทิสติก มีด้วยเหรอครับ
มีครับ บางอาการเนี่ยเราทำให้รู้สึกว่าเหมือนคนเป็นออทิสติก
อืม
แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ออทิสติกเลยก็ได้ ในหมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นcanine dysfunction behavior ก็คือมีพฤติกรรมที่มีปัญหาในการ เรียนรู้ การเข้าฝูง หรือการอยู่กับเจ้าของ
อืม ถ้าภาษาง่ายๆมันก็ดูแบบมึนๆอึนๆอย่างนี้ไหมครับอ๋อเป็นได้ทั้งเป็นเฉพาะหมาหรือว่ามีโอกาสเป็นได้ทั้งในแมวด้วยครับ
ใช่ครับก็เจอได้ ครับ ในแมวก็มีโอกาสเจอได้แต่ส่วนใหญ่เจอในสุนัขมากกว่า
สุนัขมากกว่า
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วลักษณะอาการรุนแรงไหมครับมีรักษาได้หรือเปล่าอาการแบบนี้
ลักษณะอาการเนี่ยก็อาจจะเจอบางตัวที่ไม่ชอบเข้าฝูง
ครับ
หรือบางตัวที่ก้าวร้าวผิดปกติไม่รับฟังคำสั่ง อะไรพวกนี้เจอได้จะเป็นพฤติกรรมที่มีปัญหาในเรื่องของการเข้าสังคมซะส่วนใหญ่ครับ
ครับ แสดงว่าอาการพวกนี้อาจจะเกิดได้จากทั้งอุบัติเหตุก็ได้
ได้
กรรมพันธุ์
ครับ
ได้เหมือนกันหมด
ได้ครับอุบัติเหตุเนี่ยค่อนข้างจะเจอได้น้อยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ
อ๋อ
สิ่งแวดล้อมแล้วก็กรรมพันธุ์พันธุกรรมมากกว่า
อืม
ซึ่งจริงๆอาการพวกนี้แก้ไขได้โดยการฝึกการ train เขาให้เริ่มเรียนรู้ในเรื่องของการเข้าสังคม
เทรน ครับ
อย่างเช่น ควบคุมเขาให้อยู่ในบริเวณที่เขารู้สึกว่าปลอดภัยและไม่มีสิ่งคุกคาม
อืม
เขาก็จะรู้สึกปลอดภัยขึ้นเริ่มสนใจเรามากขึ้น
ก็ต้องสังเกตให้มากขึ้น
ใช่ครับ
อืมครับผมทีนี้มาถึงคำถามจากทางบ้านครับคุณหมอคำถามนี้เนี่ยถามมาว่าน้องแมวที่บ้านครับเขาเลี้ยงมานานแล้วแต่น้องแมวเนี่ยไม่มีฟันแล้วอ่ะแล้วอาหารเปียกก็ไม่กิน
ครับ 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 ครับ
แต่กลายเป็นว่ากินอาหารเม็ดแต่ไม่เคี้ยวแบบนี้เป็นอะไรไหมครับ
ครับ เป็นอะไรไหมจริงๆก็เคยเจอหลายตัวนะที่กินอาหารเม็ดโดยไม่เคี้ยวเพราะว่าฟันไม่มีแล้วแต่ไม่ยอมกินอาหารเปียกซึ่งถามว่าเป็นอะไรไหมเนี่ยไม่เป็นไรแต่อาจจะต้องเพิ่มปริมาณน้ำในการกินให้เยอะขึ้น
ครับ เพิ่มปริมาณน้ำ
หน่อย เพื่อที่จะช่วยย่อยทำให้อาหารย่อยได้ง่ายขึ้นเพราะเขาไม่ได้เคี้ยว
อ๋อ หรืออาจจะใช้อาหารเปียกเนี่ย
แช่น้ำใช่แต่เขาวเนี้ย
แช่น้ำ เอ้ยอาหารเม็ดแช่น้ำ
อาหารไม่แช่น้ำเพราะว่า
อ่า
อันเนี้ยยังไม่รู้เพราะว่าถ้าเขาไม่กินอาหารเปียกเลยแล้วเราเอาอาหารเม็ดไปแช่น้ำให้มันนุ่มเนี่ยเขาจะกินหรือเปล่า
อืม
อ่าต้องลองดูก่อน
แต่อีกวิธีหนึ่งต้นว่าน่าจะเราอาจจะเลือกอาหารเม็ดที่เล็กๆก็ได้ใช่ไหมครับคุณหมอ
ได้ครับหรือไม่งั้นลองทุบอาหารเม็ดให้มันเล็กลงแล้วลองให้เขากินเพราะว่ามันยังแข็งเหมือนเดิมแค่มันย่อยเล็กลง
มันก็จะได้ไปช่วยย่อยข้างในได้ง่ายขึ้น
ใช่ก็จะได้ง่ายขึ้นแล้วก็
อ่า
ลดอันตรายในเรื่องของการสำลักแล้วก็ติดคอได้
อืมเป็นยังไงครับไขข้อข้องใจเรียบร้อยจากคุณหมอเนจากโรงพยาบาลสัตว์ไออุ่นวันนี้ขอบคุณคุณหมอครับ
ครับ ครับ